สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วค่ะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ อยู่กับแตงที่ Ford พระประแดงอีกแล้วนะคะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford ค่ะ วันนี้แตงอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะหล่อมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ นั่นก็คือรุ่น ดี บี แอล Sport หก Auto ขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเองค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ มีเลือกหลากหลายสีกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแตงมารีวิวคันนี้เลยค่ะ รถส่งมอบลูกค้านะคะ สีขาวค่ะ พร้อมติดชุดแต่งนะคะ แบบแปลงขยายบอดี้แบบพิเศษนะคะ ให้ดูใหญ่นะคะ เหมือนพี่แรปเตอร์เขาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้แตงพาชมชุดแต่งนะคะ รอบๆคันของเขาเลยนะคะ แล้วก็พาชมออปชั่นคร่าวๆของเขาเนอะนะคะ แล้วก็แจกโปรท้ายคลิปเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ Ford แบบขยายใหญ่พิเศษนะคะ อักษรเขาจะใหญ่กว่าปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ คล้ายๆแบบ wide body ไปเลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ แอล อี ดี สาม ดวงเหมือนเดิมค่ะนะแต่เป็นกระจังหน้าตัวแบบใหม่นะคะ ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ติดเพิ่มนะคะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ เข้ากันพอดีบล็อกเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่บอกว่าขยายพิเศษนะคะ ตรงนี้ติดเพิ่มกรอบตรงนี้เข้าไปลูกค้าสังเกตเห็นไหมเอ่ย ชิ้นนี้ค่ะ นี่ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ ให้ดูใหญ่มากขึ้นนะคะ เสริมนะส่วนตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่อันนี้ติดเพิ่มเข้ามานะคะ ครอบเข้าไปอีกนะคะ พร้อมกับชุดกันชนค่ะ ชุดกันชนนะคะ แบบสไตล์แรปเตอร์นะคะ ดู detail งานเขานะคะ แคร้งสีเงินสวยมากๆค่ะบอกเลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็มานะคะในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ ที่เชื่อมมากับตัวชุดกันชนค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ หก นิ้วค่ะ บึ้มๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะยกนะคะ ตัวรถเพิ่มด้วยนะคะทำให้ดูเข้ากันดีสุดๆนะคะ กับตัวชุดแต่งพร้อมล้อแม็กตัวนี้ขอบ ยี่สิบ กันไปเลยค่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะเป็นตัวนิยมด้วยนะคะ เป็นของ performance นะคะ ตัวนี้ลายก็เป็นลายแบบฮิตเลยนะคะ ตอนนี้นะเป็นแบบลายเขากวางซี่เล็กแบบนี้ค่ะ วงกำลังสวยงามเลยนะคะ มาพร้อมกับยางตัวฮิตเช่นกันค่ะ ดีเซนติ เอ ที ค่ะตัวนี้ หน้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะคะ ทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ สเปคยางตัวนี้นะคะกำลังพอดีซุ้มเลยค่ะ นี่ ติดคิ้วกันสาดข้างเรียบร้อยนะคะ คันนี้เดี๋ยวมีติดฟิล์มด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดีไซน์ของรถ ดี บี แอล Sport นะคะ หูกระจกสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ค่ะ มีเกล็ดมุกๆด้วยนะคะ พร้อมกับด้ามมือจับประตูนะคะ สีออกดำๆแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ติดตั้งกับตัวเบ้ามือจับประตูเรียบร้อยค่ะ สีดำด้านนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อ่า นี่ค่ะ เสริมตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมลูกค้า ตรงนี้เป็นชุดแต่งนะคะ ครอบเข้าไปนะคะ ให้ดูใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบพอดีกันนะคะ นี่เห็นไหม body โอ้โห ตรงนี้ด้วย นะ เดี๋ยวเราอ้อมมาด้านหลังก่อนเลยนะคะ เชื่อมกันมาเลย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ติดครอบไฟ อ่า โค้งเว้าตามสัดส่วนเรียบร้อยนะคะ นี่กันชนก็เป็นตัวเดิมนะคะ สวยลงตัวกำลังดีนะคะ อักษร F O R D ใหญ่ๆแบบเตะตาไปเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวมีติด liner เพิ่มด้วยนะคะ นี่ ดูแบบรถใหญ่มากๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็สูงมากๆเลย โอ้โห ปกติแบบตัวแตงน่ะจะเท่าประมาณขอบกระจกนะ แต่อันนี้ต่างเยอะเลย นะคะ คือขับไปไหนใครก็มองแน่นอนนะคะคุณพี่ สำหรับดีไซน์คันนี้นะ แตงแนะนำเลย แต่ตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆ ตัวนิวนะคะ เพิ่งมานะคะ เสริม body ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยนะคะ อ่า ภายในห้องโดยสารก็กว้างๆแบบนี้ค่ะ พร้อมดีไซน์เบาะนะคะ ลายสปอร์ตนะคะ แบบเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะคะ มีแอร์หลังด้วยนะ อ่า แตงขึ้นนั่งให้ดูนะคะ นี่ดีไซน์นะคะเป็นสีเทา นะคะเทาดำแบบนี้เลย นะคะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ ผู้โดยสารก็นั่งสบายเลยนะคะ มี wireless charger มีที่วางแก้วน้ำสองที่เรียบร้อยค่ะ ตัวเกียร์สวยลงตัวมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลายเบาะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูฝั่งคนขับกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดนึงแล้วกันเนอะนะคะ นี่กดปุ่มสตาร์ทง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้หญิงนะคะก็ขับได้สบายๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่ารถจะยกสูงขึ้นนะคะ body จะกว้างขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ ตัวกล้องถอยหลังนะคะ ขึ้นจอชัดเจนค่ะ แล้วก็ด้วยกระจกนะคะ หน้าเนี่ยค่ะบานใหญ่ๆ ชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ทัศนวิสัยนะคะ ในการมองเห็นนะคะ ชัดเจนแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็ใหญ่เช่นกันค่ะ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย ของ Ford เรานะคะ กระจกมองข้างใหญ่ๆเลย รับรองว่าผู้หญิงขับได้แบบสบายมากๆเลยค่ะ นี่ห้องโดยสารเงียบกริบเลยนะคะ อ่ากระจกเขาก็กันเสียงรบกวนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมีระบบ cruise control ด้วยนะคะ บังคับผ่านพวงมาลัยกันได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจตัว ดี บี แอล Sport อยู่พอดีนะคะ แตงแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ แตงแถมชุดแต่งได้แบบคันนี้เลยนะคะจำนวนจำกัดนะคะ ทักมาเลยนะคะที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า กันได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะสนใจรถ Ford รุ่นไหนอยู่นะคะ สามารถทักสอบถามแตงได้เช่นกันนะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย